สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย คัตเตอร์ กล่อง กล่องของเมื่อวานนั่นเองฟึบเป็นกล่องที่รอนานนะฮะกล่องนี้ รอนานเลยแหละ กล่องระเบิดอีกหรือเปล่าห่อมาขี้เสือ มันเป็นอะไรล่ะครับทีนี้ Deviate Nitro สาม นะ สิบ ยู เค สี่สิบสี่จุดห้า อี ยู สิบเอ็ด ยู เอส ยี่สิบเก้า ซี เอ็ม ที่บอกนี่ไม่ได้ใบหวยนะ แต่คือ แต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันจริงๆนะครับสีเด็ดขาด พูดกันจริงๆมะ สีมันจี๊ดกว่า Nitro Elite นะ Nitro Elite คือ Nitro Elite ผ้ามันเป็นลายเยอะนะ สีด้านบนตรงนี้เหมือนกันเลย สีเดียวกันเป๊ะนะครับ ลิ้นอะไรสีเดียวกันหมด แต่ตัวผ้าเนี่ยผ้าเจ้านี่มันจะหนากว่านะฮะ อันนี้ผ้ามันจะเป็นรูเยอะแล้วก็เป็นลายนะครับ สีจะไม่เข้ม จัดเดี๋ยวเราไปว่าเขาอ๋อตกลงใช่นะฮะอ่ะดู เห็นไหมครับนะเป็นทางเลือกลองเลือกดูว่าชอบสีไหนชอบจี๊ดๆไปซื้อรุ่นธรรมดาซะ ที่เหมือนกันก็คือแถบไนโตรด้านในนี่นะตัวหนังสือไนโตรด้านในใหญ่เบ้อเริ่มเท่ากันนะครับอ่ะตกลงมันรองเท้าคู่ไหนยังไงอ๋อโอเคนะความต่างมีนิดเดียวไม่เยอะนะทรงทรงคล้ายกันนะก็คืออวบอันกว่าหน่อยหนึ่งสำหรับไนโตรธรรมดานะแล้วก็ไม่มีชิ้นนี้จะไม่แหลมแต่มีเหมือน pull tab นะมีสปอยเลอร์อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ตอนแรกผมคิดว่าเป็น pull tab ขยับได้ปรากฏว่าเป็นพลาสติกแข็งพอสมควรคล้ายๆ Fast R นะเป็นครีบเอา ดี เอ็น เอ เข้ามาหน่อยหนึ่งนี่ อ่าเหมือนสปอยเลอร์นะ อ่ะเพิ่งสังเกตนะครับก็นี่ เขาให้เห็นชัดๆว่าเป็นไนโตร มาดูนี่กันดีกว่าอ่ะชั่งกิโลก่อน ไซส์สิบเอ็ด สองเก้าเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวออกหมดหรือเปล่าหมดแล้วนะฮะสองเก้าเจ็ดนะ สองหนึ่งเจ็ดอ้าวไม่ใช่อันนี้เป็น Elite สองเก้าหก สองเก้าหก กับ สองเก้าเจ็ดนะครับ อ่ะดูรองเท้ากันดีกว่า สีปรี๊ดกว่านะ เทียบกันแล้ว มันเข้มกว่าทุกอนู ด้านล่างคนละสีไม่มีเสือ อ่าแล้วก็ยางเป็นคนละสีกันเห็นแผ่นเปิดเปลือยเห็นแผ่นคาร์บอนเหมือนกัน นะครับ power plate แผ่นคาร์บอน เป็นคนละแบบนะแล้วก็องศาผมว่าใกล้เคียงนะ องศาใกล้เคียงกันแต่ว่าแผ่นคาร์บอนของ ตัว Elite เห็นหรือยังอ่ะอ่า มันจะเงาเงาแบบนี้ อันนี้เป็นแผ่น ของตัวธรรมดา เป็นลายคาร์บอนนะ เห็นไหมครับ แล้วก็ปั๊มตัวหนังสือเป็นตัวนูนมา เนี่ยขูดแล้วเป็นตัวนูนนะอันนี้ไม่ได้เป็นตัวนูนนะเน้นเบาเต็มที่พ่นสี เป็นคาร์บอนนะ อ่ะเห็นแล้วนะ มีลายนะ บีบโฟม โฟมไนโตรนะฮะอันนี้ สองชั้นนะ รอยรอยต่อบริเวณนี้นะฮะ อ่ารอยต่อบริเวณนี้เท่ากับว่านี่คือแนวแผ่นนะครับดูดีๆนะ ตรงนี้นะแล้วก็เลี้ยวขึ้นมานี่ แนวแผ่นโหดอยู่นะครับด้านหน้าทิ่ม นะเหมือนกัน อ่ะดูต่อดูความ นิ่ม ด้านล่างบีบไม่ถึง ผมว่าแข็งเท่ากันนะบนล่างถ้าเทียบกับ Elite แล้ว Elite นุ่มกว่านิดหนึ่ง นะ นุ่มกว่าโปร่งกว่ามีความโปร่งกว่า นะดู Elite ก่อนนะบีบบีบ กดแล้ว ปรากฏว่า กดด้านข้างอันนี้เหมือนแน่นกว่านะครับตัวไนโตรธรรมดาเหมือนแน่นกว่าแต่เวลา กดให้ยุบเนี่ย มีความรู้สึกว่า ตัวธรรมดาจะยุบง่ายกว่านิดนึงนะเน้นความ นุ่มนวลมากกว่า แต่ไม่ได้นุ่มกว่ามากนะฮะ แต่นุ่มกว่านิดๆนะความรู้สึกแบบว่าเหมือนมันยุบง่ายกว่านิดนึง น่าจะวิ่งสนุกกว่าความหนา อ่ะเดี๋ยวยังไม่ได้บิดเลยท่าประจำของมนุษย์ตะขาบ รองเท้าค่อนข้าง นะ แน่นนะครับบิดยากอยู่ โอ้โหแผ่นไม่แพ้กันนะผมว่าไม่แพ้พี่นะ กลางแข็งนะครับไม่งอ ท้ายแข็ง อ่ะ อึ๊บ แข็งเลยแหละท่าทางจะวิ่งมัน โครงส้น แข็งกว่า Elite ชัดนะ Elite ก็เน้นเบาบางเป็นธรรมดานะไม่ต้องใส่มาเยอะ หุ้มนวมปกตินะครับนวมจะหนากว่า Elite หน่อยนึงแล้วก็วัสดุเป็นคนละอย่างอันนี้เป็นผ้าปกตินะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะเนี่ยติดต้องคอยจะหนักไอ้นี่ insole ถอดได้ นะ คนละแบบกับ Elite นะ Elite เขา ติดกาวมา เป็นโฟม นะเป็นโฟมเป็นโฟม ค่อนข้างแน่น หนาราวๆสี่ มิลลิเมตร หนาอยู่ ส้นหนากว่าหน้านิดหนึ่ง ครับมีตรงอุ้ง มีตรงส้นเท้า ผ้าโปร่งพอสมควรนะราคาคู่นี้ลืมบอกรู้สึกจะห้าเก้าเก้าศูนย์นะหรือ ห้าพันเก้าร้อย ผมไม่แน่ใจ ตรงนี้รูเยอะนะ ผ้าไม่ได้หนามาก เดี๋ยวไปลองวิ่งพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวมาเล่ากันนะ เอาโซหนาทีเดียว นะครับหนาราวๆประมาณ เอาโซหนาอยู่ สามมิลครึ่งนะสามมิลสอง หนาเน้นความทนทานอ่ะวัด ความสูงให้เลยละกัน ลืม stack หน้า ท้ายสี่สิบเอ็ด นะหน้า อยู่ที่ สามสิบหกกว่ากว่าสามสิบเจ็ด สามสิบหก สี่สิบเอ็ดอันนี้วัด เองเนาะมันอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้าง นะเดี๋ยววัดอีกที สี่สิบ เท่าไหร่กันแน่เนี่ย เริ่มจะงงแล้วฮะ สี่สิบเอ็ดนะ ด้านหน้า อยู่ที่ สามสิบ หกกว่า สามสิบหก สี่สิบเอ็ดกลายเป็น drop หกนะผมลืมดูมาว่า มัน สเปคยังไงอะไรกันบ้างมนุษย์ตะขาบเป็นอย่างนี้นี่เอง Deviate Nitro สาม นะเดี๋ยวมาลอง พรุ่งนี้ไปลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะกับรองเท้าวิ่งอร่อยของพี่หนุ่ม Runner Journey พี่หนุ่มชอบมากนะครับกับคู่นี้ Deviate Nitro สาม จาก Puma นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับไม่ได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบ นะครับขอบคุณครับ